สวัสดีพวกนาย วันนี้ฉันได้รับมอบหมายให้มาทำภารกิจแฝงตัวที่บ้านพักริมชายหาด และที่นายเห็นวิ่งอยู่ข้างหน้าสองคนนั้นก็คือแมทธิวกับเควิน พวกเขาได้รับคำสั่งจากดอสให้มาตรวจเช็คที่บ้านพักดูซิว่ามีใครแอบเข้ามาจกจิกเอาทรัพย์สินของเขาไปหรือเปล่า
เจ้าเด็กใหม่แกพูดอะไรของแกอยู่คนเดียวนะฮะ
ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน เปล่าไม่มีอะไร <laughs> ฉันว่าเราเริ่มทำงานกันดีกว่าเพื่อน ฉันโดนยิง ฉันโดนยิง พบข้าศึก ยิงมันสิเพื่อน เฮ้ย ไม่ได้เรื่องซะเลย ด้วยความแค้นและไฟที่สุมอยู่ในอกนั้นทำให้ฉันจะต้องวิ่งเข้าไปเพื่อที่จะจัดการกับเจ้าหมอนั่นให้ลงไปนอนนับไส้เดือน ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ย เจอแล้ว มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงล่ะหนุ่ม อีกทีเดียว อีกทีเดียวเท่านั้น มันเป็นยัง